คู่ที่สามของรายการศึกจิตเมืองนนท์ครับเมื่อค่ำคืนวันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โปรโมเตอร์สมจิตแว่นแก้วจัด ยอดค่าดูค่าชมนี่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับชาวต่างชาติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนครับ ก็เรียกว่าเป็นยอดค่าดูค่าชมที่ เรียกว่ามหาศาลแหละครับ และที่สำคัญนะครับก่อนที่จะ จัดมวยนี่ได้รับข่าวดีเมื่อช่วงเย็นนะครับพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับนักชกในสังกัดนักชกคู่บุญนี่ครองถ้วยพระราชทานเป็นยอดมวยสามพศติดต่อกันด้วยครับ มาดูคู่นี้ครับคุณผู้ชมมาดูแสงดาวเอราวัณครับเจอกับทางด้านของชัยศิริสจเล็กเมืองนนท์หรือว่าเจ้าเงาปีศาจอบตลำพองท่าไม้ เอาละครับเข่าแรกเข่าแล้วครับ เสียบซ้ายมาเจอขวาโต้ เสียบซ้ายมาครับขวางฟันศอกซ้ายครับแสงดาวนี่ลูกศิษย์ของดาบตำรวจเกียรติศักดิ์มูดอครับ นายกสมาคมมวยอาชีพภาคใต้จากยะลาครับโอ้ยงัดศอกขวาครับ เงาปีศาจ เคยได้คู่ดูเดือดลุมพินีด้วยนะครับเงาปีศาจ พลิกมาอยู่เหลี่ยมนอกครับ ปล่อยตัวยกที่สามมานี่สามหนึ่งนะครับอยู่ที่แสงดาวเอราวัณครับเสียบซ้ายเสียบขวาครับนี่แหละครับค่ายมวยเอราวัณเด็กชุด น้ำหนักประมาณนี้นี่โอ้โห เรียกว่าขึ้นมากันเต็มแผงเลยครับ ชัยศิริเดินเจอแข้งขวาของแสงดาวครับต่อยไม่ถึง แทงเข่าขวาครับฟันศอกขวาครับ ลุ่มล่าไม่ได้ครับแสงดาวนี่อาวุธเยอะ เอาละครับขวางเอาเสียบซ้ายครับ เขาก็มีจุดแข็งของเขาแหละครับทางด้านของเจ้าชัยศิริ ตีขวาครับเอาละครับชักตีได้เอากระทุ้งเข่าซ้ายไว้ขวางครับแสงดาวเอาฟันศอกครับเอาซึมซึมแทงขวาตามครับเจอเข่าขวา ฟันศอกขวาครับโอ้โหวันนี้ เอาศอกมาแก้เข่าเลยครับ ตามตำราเลย เดินต่อ เด้งตีขวาครับแสงดาว รัดไว้ รัดไว้ อ้าวแทงขวาครับเงาปีศาจฟันศอก เอาต่างคนต่างแทง ฟันศอกขวาครับเจอเข่าซ้ายเจอศอกขวาอ้าวรัดตีเข่าซ้าย เสียบซ้ายครับเสียบขวาครับ ยัดไส้สวยครับ ไม่สนครับชนเข้าไปครับชัยศิริ ชัยศิริพยายามหาเหลี่ยมตีเอาตีขวาเอ้าล้มลงไปอยู่ข้างล่างครับ เดินต่อครับชัยศิริ เสียบซ้ายครับแสงดาวครับแหมตั้งเข่าไว้เก้าสิบองศาแล้วกระทุ้งเข้าไปดื้อๆเอาตีขวาห่มตี ชัยศิริตีซ้ายครับ ชักจะตีได้นะครับชักจะตีได้ครับอยู่ที่แรงปลายแล้วครับตอนนี้ ใครเตรียมตัวมาดีกว่ากันครับถ้าเกิดทางด้านของแสงดาวหมดไม่ต้องถามว่ากองเชียร์เหลือไหม คีบ โอ้โหเสียบขวาครับแต่ว่าแม่ทางด้านของชัยศิริโดนและทนได้หมดยกครับหมดยก ลุงกัลยาครับนี่เป็นคุณพ่อของปีใหม่เอราวัณนะครับ ทีมงานสตาฟของค่ายมวยเอราวัณครับ เรียกว่าชุกเลยครับตอนนี้เด็กเอราวัณ ค่ายมวยเอราวัณนี่เรียกว่าขึ้นมาต่อยกรุงเทพนี่แทบจะ ทุกๆสัปดาห์ครับ ยกสี่ครับ หกหนึ่งครับอยู่ที่แสงดาวเอราวัณ แทงขวาแล้วก็ขวางไว้ ชัยศิริเดินครับ เจอแข้งขวาครับแทงขวาไป สอดในได้ไหมอ่าสอดได้ขวาง แทงขวาครับแม่ดึงครับล้มลงไปครับ รอจังหวะนี้อยู่แล้วครับ เดินต่อ กำปั้นหนึ่งสองเจอแข้งขวาครับถีบซ้ายไว้ ถีบซ้ายครับแสงดาวครับแข้งขวาครับโอ้โหดูครับอาวุธเยอะหลากหลายเอาเจอเข่าซ้ายของชัยศิริ เสียบขวามาครับเยี่ยมหมดเชียวนะครับ แสงดาว อ้าวชัยศิริเร่งขึ้นมาครับแสงดาวก็โต้ทุกลูก ชัยศิริตี ต้องโต้เราถูกต้องแล้วครับไม่โต้ไม่ได้ครับ คือนอกจากตัวเองจะเจ็บคนเดียวแล้วนี่คู่ต่อสู้ได้ใจด้วยนะครับ คือคู่ต่อสู้ได้ใจนี่มันนำความบรรลัยมาให้ตัวเองด้วยครับพร้อมทีมงานเพราะฉะนั้นนี่ต้องโต้ครับกัดฟันโต้ตลอด พยายามใช้หลักเหลี่ยมมาเอาแข้งขวาแทงเข่าซ้ายครับชัยศิริ กดแขนมาตีขวาครับชัยศิริตีเข่าขวาครับ อ่าต่ออาวุธกันไม่หยุดครับตีซ้ายครับแสงดาว กรรมการแยก แล้วก็เป็นชัยศิริครับเดินต่อครับ นี่ชกเป็นคู่ที่สามนะครับในศึกจิตเมืองนนท์ครับ เอาแทงขวามาแทงขวาโต้ครับเสียบซ้ายเสียบซ้ายคืนเสียบซ้ายไป สอดในได้เจอศอก ล็อกรัดเอาแทงขวาแทงขวาครับ ล็อกรัดตีซ้ายเจอขวาครับซ้ายไปขวาคืน เอาละครับเองมาค่าคืนเองมาค่าคืนแล้วก็กรรมการแยกครับ ยังไม่หยุดครับชัยศิริเดินเข้าไปเจอแข้งเอาโยนเข่าขวา แทงขวาครับ ฟันศอกครับแต่ว่าระยะเงื้อมันสั้นไปหน่อยครับ ชัยศิริ อืมดูครับก็ยังดูแล้วมีโอกาสนะครับชัยศิริ เดินครับ แสงดาวแข้งขวา ชัยศิริตีเข่าขวาครับแสงดาวรัดและตีขวาครับ ซ้ายกดแขนและแทงซ้ายไว้ เนี่ยครับ โอ้ครับโอ้ยขวางแทงดีครับขวางแทงดีครับ ท่านรองเจียวจ้าวครับท่านรองเจียวจ้าว แข้งขวาครับแสงดาวเจียวจ้าวเหรอแข้งขวาครับเจียวจ้าวเอาแข้งไป เจียวจ้าวเอาแข้งไปเอาชัยศิริแหม่เอาเจอศอก งัดศอกอ้าวถอยเลยครับอ้าวเจอศอกขวาครับ เมาเลยครับ เมาเลยครับชัยศิริครับ โอ้โห มันจำเป็นต้องเดินมันจำเป็นต้อง ลุ่มล่ามอะครับ ให้ทำยังไงได้นะครับมวยเป็นรองเยอะ แต่ว่าปลายยกก็มาทำได้ดีนะครับทางด้านของเจ้าชัยศิริครับ แม่ถ้าเกิดไม่เจอศอกนี่ผมเชื่อว่า อัตราต่อรองนะครับตลาดหลักทรัพย์นี่จะไปอีกแบบหนึ่งเลยครับแต่ณขณะนี้นี่ประมาณหกสิบหนึ่งครับอยู่ที่แสงดาวครับ เพราะว่าตีได้นะครับตีได้ไม่ใช่ตีไม่ได้ จำเป็นต้องเดินอีกแล้วครับชัยศิริ ต้องระวังศอกด้วยนะครับวันนี้แสงดาวทำให้เห็นแล้วนะครับว่าวันนี้ศอกนี่ฉวัดเฉวียนมาก เรียกว่าศอกนี่ทรงประสิทธิภาพ หมัดครับ แสงดาวไม่แลกไม่ปะทะ งัดศอกกำปั้นขวาโอ้โห นี่แหละครับ โดนสะสมไปเยอะครับโอ้ปิดกล่องเลยครับ โอ้โหศอกขวาครับ แม่นึกว่าหมัดศอกซ้ายไปแล้วศอกขวาครับ โอ้ศอกครับศอกครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่หมัด จบข่าวครับในยกที่ห้าครับแสงดาวเอราวัณครับ อ่าโชว์ฟอร์มสดใสซาบซ่าอีกแล้วครับท่านครับ ได้รับการชูมือ คนที่ดีใจมากกว่านักมวยก็นู่นแหละครับดาบตำรวจเกียรติศักดิ์มูดอครับเจ้าของสีเสื้อเอราวัณครับจากยะหาจังหวัดยะลา ผู้แพ้ก็นอนเปลครับเท่านั้นแหละครับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับ ไม่รู้จะไปตื่นตื่นเอาตอนไหน